ครับขอบคุณครับ ต่อไปท่านอาจารย์นันทนา นันทวโรภาสครับเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนันทนา นันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาผู้แทนปวงชนชาวไทย สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นี้ คนจำนวนมากก็ได้ตระหนักแล้วว่ามีข้อบัญญัติที่มีจุดบกพร่องมากมายมีรูรั่วอยู่จำนวนมาก การที่ฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ทางสภาผู้แทนราษฎรริเริ่มที่จะให้มีการปรับปรุงยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่จึงเป็นสิ่งที่ประชาชนจำนวนมากนั้นสนับสนุนและเห็นด้วยดังนั้นในการเริ่มต้นจากการทำพระราชบัญญัติประชามติจึงถือว่าเป็นการนับหนึ่งนะคะขอบคุณทางฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ทาง ฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรที่ มีจุดริเริ่มในการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยดิฉันเห็นด้วยนะคะกับหลักการของพรบฉบับนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักการเสียงข้างมากชั้นเดียวซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานตามระบอบประชาธิปไตยที่เราใช้เสียงข้างมากแบบปกติหรือ simple majority ดังนั้นการที่เราปลดล็อกเรื่อง double majority นั้นจึงเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตยเสียงข้างมากปกติ ในเรื่องของการทำประชามติในวันที่เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นดิฉันก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็สอดคล้องเพราะว่าประหยัดงบประมาณนะคะในการ ประการที่3ในเรื่องของการเปิดให้มีการรณรงค์ ทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่เห็นต่าง อย่างเป็นธรรมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ มีผู้ที่จะออกมาลงประชามติเนี่ยจำนวนมากจากที่ผ่านมาเราจะพบว่าฝ่ายที่เห็นต่างนั้นมักจะไม่ได้รับโอกาสในการที่จะออกมารณรงค์แต่ถ้าเราเปิดให้มีการรณรงค์แบบ free and fair ตรงนี้ดิฉันคิดว่าจะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนจำนวนมากนั้นเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเขาในการลงประชามติมากขึ้นสิ่งที่ดิฉันอยากจะเสนอ เป็นข้อเสนอแนะสำหรับเรื่องของการทำประชามติต่อไปข้อแรกเลยก็คือเรื่องของคำถามประชามติซึ่งอันนี้ดิฉันคิดว่า เป็นเรื่องที่ใหญ่และสำคัญมากเพราะว่า เมื่อเราปลดล็อก ประชามติแบบ2ชั้นแล้วดิฉันคิดว่าเราก็ควรจะปลดล็อกคำถามแบบ2ชั้นด้วยการตั้งคำถามแบบชนิดที่มี2คำถามแต่ต้องการคำตอบเดียว เป็นต้นว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่กับการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยยกเว้นหมวด1 2 3 4หรืออะไรก็ตาม นั่นคือคำถามที่ซ้อนคำถาม ไม่สามารถที่จะตอบได้ด้วยคำตอบเดียวถ้าดิฉันเห็นด้วยกับการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญ แล้วดิฉันไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะยกเว้นหมวดใด ดิฉันจะตอบ yes หรือ no เพราะฉะนั้นตรงนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นกับดักดังที่เราเคยโดนกับดักมาในคำถามพ่วงของรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาแล้วคำถามที่ทำให้คนที่เข้าไปในคูหานั้นอาจจะงงอ่านจบแล้วไม่ทราบว่ามันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่นท่านเห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติสมควรกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาลว่าในระหว่าง 5 ปีแรกนับจากวันที่มี รัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ให้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเรียนว่าคนที่อ่านเนี่ยไม่เข้าใจหรอกค่ะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลงมติร่วมระหว่างสสกับสวนี่คือคำถามที่เป็นกับดักแล้วดิฉันไม่อยากจะให้เกิดขึ้นในการทำประชามติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะซึ่งอันนี้ ฝากเอาไว้เป็น ข้อเสนอแนะในการที่จะตั้งคำถามที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมา ประชาชนมีคำตอบแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการ จัดทำรัฐธรรมนูญได้อย่างสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ประการที่3ที่ฉันอยากจะเสนอแนะในเรื่องของการ วันลงประชามตินะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกติกาการลงประชามติที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์หรือใช้ไปรษณีย์หรืออะไรได้ถ้าจะต้องเดินไปที่คูหาเรียนมีข้อเสนอว่าทำไมเราไม่ทำประชามติหรือการเลือกตั้งแบบวันธรรมดา ที่ทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยสามารถที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้โดยที่ผู้เป็นนายจ้างนั้นเนี่ยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการที่จะจ่ายเงินให้กับ ลูกจ้างของเขาในการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงซึ่งตรงนี้ดิฉันเชื่อว่าจะทำให้ บรรดาผู้ที่ทำงานอยู่นั้นสามารถที่จะไปลงคะแนนเสียงได้โดยไม่ขาดจากรายได้ที่เขาได้รับแล้วมันก็จะเป็นการแสดงตัวด้วยว่าเขาได้ไปทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองไทยแล้วนะคะ ซึ่งดิฉันเสนอเป็นข้อเสนอแนะสำหรับในการที่จะ จัดทำร่าง รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะซึ่งผ่านไปในเรื่องของการทำประชามติก็ เป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ประสบผลสำเร็จโดยเร็วนะคะซึ่งประชาชนรออยู่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ